สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่กันนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็จะพูดกันในส่วนของ Zombie Crusher Mode กันนะครับ ถามว่า Zombie Crusher Mode ก็อาจจะมีคนหลายคนชอบถามนะพี่ทำยังไงเหรอถึงจะผ่านแบบ Perfect Clear ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ที่พี่เล่นอยู่ก็ไปอยู่ได้ที่แค่ด่านสิบสี่นะครับปืนพี่แรงไม่มากพอนะเพราะพี่ไม่ใช่สายเติมต้องบอกกันนะนะ แต่ถามทำยังไงอันดับแรกปัจจัยจำเป็นนะถ้าเราจะผ่านแบบ Perfect สังเกตครับ Windows กูอัพเต็มเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ Protect ได้ถึง สี่ ทีนะกันพลาด เพราะบางทีศัตรูมี skill ระยะไกลอะไรเงี้ย การ skill ที่จำเป็นนะครับ ก็จะมี Howitzer Flame Bane Cyro สามตัวนี้ควรจะใช้ถ้าจะผ่านแบบ Perfect นะเพราะมันเป็น skill โจมตีโดนเป็นกลุ่มนอกนั้น skill อื่นมันจะค่อนข้างสังเกตไหมเบา ถึงธนูแรงแต่มันอัตรา fire rate ศูนย์จุดสามสอง ช้ามาก ส่วนใหญ่ที่พี่นิยมใช้น่าจะเป็นถ้า skill สุดท้ายเป็นไม่ Auto Buster กับ Lightning นะเพราะมันมีปิด paralyze กับ ยิงเป้าหมายเดียวได้รัวๆนะเราไปลองกันเลย ใช่ไหม พี่จะเอาที่ด่านสิบสามเนี่ยนะเพราะว่าด่านสิบสี่กว่าพี่จะผ่านได้กูก็ คือมันต้องอยู่ที่ skill ที่มันออกให้เราด้วยว่ามันจะดีพอไหมอะไร เดี๋ยวพี่จะบอก skill ไหนนะอัพนะครับก็มาดูกันได้ แม่เราก็เริ่มกันเลย เพราะว่ามันมันมันขึ้นอยู่กับ skill ด้วยไงถ้า damage เราน้อยถ้า skill ออกมาไม่ดีโอกาสผ่านก็ยากอยู่นะ เพราะด่านหลังๆศัตรูมันจะเยอะไงมันต้องมี skill หมู่ช่วย เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหแม่งอันแรกมาก็เหี้ยอะไร Auto Buster Flame Bane จะออกไหมวันนี้ เพราะเนี่ย Auto Buster ออกค่อนข้างง่ายหาไม่ยาก เออ ศาสตร์ <laughs> ออกอะไรให้กูมาวะเนี่ย เอ้ยไซโลก็ได้หรือ Flame Bane มาสักอันลูก ไม่ออกนี่ไม่ดีนะลูกไม่ดีต่อสุขภาพเลยเนี่ย อืมคือเราอยู่ที่เราเลือกอะ skill ถ้าเราเลือกไม่ดีมันผ่าน perfect ก็ยากอยู่แล้ว โอ้โหมึงเล่นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย ไซโลกับ Flame Bane ไปไหนวะเดี๋ยว โอ้โหโคตรจังไรเลยเดี๋ยว มา มันจะมีระยะบอกนะอาวุธระยะเท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โหดูมัน โอ้ยกูหัวร้อน gaming ไอ้เหี้ยอะไรมาวะเนี่ย กูผ่านยังไงวะ เออไซโลมาแล้วนี่มันจะมา ถ้ามา Flame Bane ด้วยนี่จะดีมากเออนั่นแหละมาตาม step แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็น skill Split Bullet อ่ะอืมอันนั้นก็น่าจะผ่านได้ไม่ยากวัดใจแหละวันนี้ไม่ดีนะ Bullet Rain เนี่ยถ้าเรา damage ยิ่งน้อยแม่งลดลงมาอีก ถึงมันจะยิงกระจายเถอะแต่มันก็แค่สองเป้ามันสู้ mini bullet ไม่ได้ไง mini bullet สามเป้าหมายแล้ว damage เดี๋ยวมาดูมีไหมอ่าเนี้ยอ่าอันนี้ดีอันนี้ดีไอ้ cooldown ก็ดีนะไซโล cooldown ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือดีเพิ่ม radius ก็ดีเพราะมันทำให้วงกว้างโดนเป้าหมายใหญ่มากขึ้น อ่าอันนี้เพิ่ม damage นะครับไม่ไม่ได้ จริงถ้าได้แบบเพิ่มเพิ่ม skill mini bullet กับเพิ่มจำนวน mini bullet up ไปเลยนะอันนั้นสอง skill นั้นดีมาก ยิ่งทำให้เราเคลียร์ง่ายเลยเดี๋ยวโหลดกระสุนรอไว้ก่อน มาดูกันได้ไหมนี่อ่า mini bullet สามสิบก็เพิ่มเป็นห้าสิบนะมันทำให้ยิงไงไหม เวลา splash มันก็แรงขึ้นเวลามันดู เห็นไหมยิงสบาย น่าจะผ่านแล้วถ้ามี up แบบนี้มาได้ skill วันนี้ก็อยู่ อืมอันนี้แล้วกัน ไอ้ระเบิดใกล้ๆบางทีมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะศัตรูไม่อยู่ติดกันจริงๆไอ้มันไม่ค่อยโดนมันสู้ speed bullet ไม่ได้ speed bullet ดีกว่า อ่ามามาดูกันได้อะไร เอา damage แล้วกัน slow ไม่เน้นครับเน้นแม่งให้ตายหาไว้ๆ เพิ่มรัศมีก็ได้อยู่นะอืม อะไรโกเจ็ตแล้วกันอืมอะไรโกเจ็ตมันก็ไม่ค่อยสำคัญสู้ สู้ splash mini bullet ไม่ได้อันนั้นโหดกว่า จะยิ่งได้บวก damage แล้ว speed จะดีกว่าอย่างนี้บอกว่าโอ้โหไม่ให้กูเลยเว้ย อ่ะหลายลายเดียก็ได้สองมิเตอร์ ให้ระเบิดฟางขึ้นแต่ถาม damage มันก็ยังไม่แรงอยู่ดี มา เอ่อเอาไปป้อมแบนเดี๋ยวดีกว่า จะได้สลายหายไปไวๆ เห็นไหม mini bullet นี่ถือว่ามีประโยชน์มากเวลาใช้เคลียร์พวกไอเนี่ยพวกกลุ่มถ้า damage เราพอนะ mini bullet นี่โคตรโหดเลยพี่ว่าเลยเดี๋ยวโหลดรอแป๊บ ศัตรูมันเดินอยู่ไกลเราโหลดรอได้ เห็นไหม ศัตรูเดินแทบไม่ถึงอ่ะอืมเราต้อง damage แรงด้วยระดับหนึ่งนะถ้าแรงเด่นไม่พอเนี่ยไม่ต้องที่ลองดาบสิบห้าเลย ถ้า skill มาไม่ทันก็ไม่น่าไหวอืมศัตรูเลือดมันเยอะค่อนข้าง อย่างเงี้ยไม่ปริมาณไม่ใช่ปัญหาเลยเคลียร์เรียบ เห็นไหมผ่านแล้ว perfect clear เรียบร้อยเห็นไหม เคลียร์ได้ไม่ยากเห็นไหม อืม ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่หลักๆก็ต้องมีต้องมีต้องมี window นะถ้าน้องจะเน้น perfect clear ถ้าน้องไม่มี window เลยมันมันโดนทีเดียวมันก็มันก็ทำไม่ได้แล้วผ่านไป อย่างนี้พี่สามารถกันได้ถึงสี่ครั้งเลยนะ ส่วน Engine อาจจะไม่ต้องอัพก็ได้เพราะว่าถ้าเราเน้น perfect clear นะ ให้เน้นที่นั่นแหละ window ก่อนเพื่อนเลยมันก็จะผ่านได้เห็นไหมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ เพราะว่าปืนพี่มัน power เห็นไหมพันสองเองมันผ่านสิบห้าไม่ไหวจริงๆพี่ลองแล้ว ก็เป็นไงครับก็น่าจะได้ประโยชน์สาระประโยชน์กันบ้างนะสำหรับวิธีการผ่านนะใครที่ไม่ผ่านก็ลองไปเล่น step พี่ดูนะใช้ได้อยู่ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ